ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าหน่วยที่ 12 เนี่ยใน 13 หน่วยพิทักษ์จะเป็นหน่วยที่ค้นคว้าวิจัย มีตามประจำหน่วยก็คือดอกอาซามิที่มีความหมายว่าการล้างแค้น ความเกรี้ยวกราด ความเดียวดาย ในเรื่อง Bleach เทพมรณะเองก็มีตัวละครผู้นำแฟชั่นอยู่คนหนึ่งนะครับที่เป็นหัวหน้าหน่วย 12 ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยก็ทำให้หลายคนเกลียด แต่ไปไปมาๆกลับทำให้หลายคนรักซะงั้น วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับผู้นำแฟชั่นแห่งโลกวิญญาณ ลูกรักของอาจารย์ผู้แต่งคุโรสึจิ มายุริครับ งั้นก็มาเริ่มจากโปรไฟล์คร่าวๆของมายุริกันก่อนนะครับ มายุริเนี่ยเกิดวันที่ 30 มีนาคม อายุยังไม่ปรากฏครับ ความสูง 174 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม สีผมเนี่ยเป็นสีฟ้า สีตาเป็นสีทองนั่นเองครับ โดยลักษณะภายนอกของมายุริเนี่ยจะว่าเป็นยมทูตที่แต่งกายได้ค่อนข้างประหลาดนะครับ เขาจะมีการใส่ครอบใบหน้าสีทอง และมีการเพ้นหน้าด้วยสีขาวและสีดำนะครับ และมีการใส่ฟันทองอีกด้วย มายุริเนี่ยได้รับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่ 12 มาจากการที่คุณอุราฮาระคิสึเกะเนี่ยโดนเนรเทศออกไปจากโซนโซไซตี้นั่นเองครับ โดยเมื่อคุณอุราฮาระโดนเนรเทศไปมายุริก็จึงได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยแทน แต่ว่าในใจลึกแล้วเขาก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าอุราฮาระ จนกระทั่งในตอนที่ 644 นะครับมายุริก็ได้พูดว่า ในที่สุดเนี่ยข้าก็ได้สร้างดวงวิญญาณจากความว่างเปล่า และทำให้มันเนี่ยสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้ข้านำหน้าเจ้าแล้วนะอุราฮาระคิสึเกะซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่มายุริรู้สึกว่าตนเองได้ชนะอุราฮาระคิสึเกะนั่นเอง มายุริเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 10 นะครับในตอนที่ 81 ครับ เขาปรากฏตัวในการประชุมหัวหน้าหน่วย โดยที่ตอนนั้นเนี่ยมีการดุอิชิมารุงินเล็กน้อยนะครับที่ไม่ได้สังหารพวกเรียวกะให้ตาย แต่กลับปล่อยพวกเรียวกะเนี่ยหลบหนีออกมาแล้วเข้ามาในโซนโซไซตี้ได้ครับ แล้วก็จากท่าทางของงินเนี่ยก็บ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยรู้ว่าพวกเรียวกะยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเองนะครับมายุริเนี่ยก็ได้หัวเราะขึ้นมาครับแล้วก็พูดประณามงินว่าคนอย่างงินได้เป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้แต่ไม่จัดการต่างหาก และจากตอนนี้เองนะครับทำให้เรารู้ว่ามายุริเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ปากหาเรื่องมากๆชอบพูดแซะจิกกัดคนอื่นครับโดยไม่เกรงกลัวใครและยังเป็นคนที่ชอบด่าติดปากด้วยว่าเจ้าโง่ขยะแขยงพวกสวะนั่นเอง โดยมายุริเนี่ยถือเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้เป็นอย่างดีคนหนึ่งเลยนะครับเขาเป็นคนที่ใช้สมองในการวางแผนการต่อสู้ และมักจะประเมินสถานการณ์ของศัตรูก่อน เพื่อให้ตัวเองลงมืออย่างได้เปรียบนั่นเอง มายุริเนี่ยมีดาบฟันวิญญาณชื่อว่าอาจิโซงิจิโซนะครับ มีคำปลดปล่อยในขั้นชิคายก็คือ จงฉีกกระชาก หรือว่าจงขีดข่วนกระชาก โดยเมื่อปลดปล่อยดาบไปนะครับจะเปลี่ยนสภาพเป็นเหมือนดาบสามงามที่มีตัวของอาจิโซงิจิโซเนี่ยอยู่บนดาบครับ เมื่อฟันใส่ศัตรูนะครับก็จะสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งแขนขาของผู้ที่ถูกฟันได้ โดยปลดปล่อยครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 14 ตอนที่ 122 ครับ แล้วก็มีคำปลดปล่อยในขั้นสวัสดิการหรือว่าขั้นบังคับก็คือคอนจิกิอาจิโซงิจิโซนั่นเอง โดยบังไคนี้นะครับมีการปลดปล่อยครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 15 ตอนที่ 125 นั่นเองครับ เมื่อปลดปล่อยเนี่ยจะปรากฏเป็นร่างทารกยักษ์ออกมา และจะกระจายยาพิษเนี่ยที่สร้างจากโลหิตของมายุริออกไปในสภาพอากาศเป็นหมอกคลุมนะครับในรัศมีถึง 100 เคน และมายุริเนี่ยยังเป็นคนที่สามารถดัดแปลงบังไคของตัวเองได้ โดยมีการปลดปล่อยในขั้นดัดแปลงบังไคก็คือคอนจิกิอาจิโซงิจิโซ มาไตฟูอินโชไตนะครับโดยเป็นการปลดปล่อยครั้งแรกเนี่ยในสงครามเลือดพันปี ซึ่งเราจะได้เห็นบังไคนี้ก็ในสงครามเลือดพันปี part 3นั่นเองครับ งั้นเรามาดูท่าต่อสู้หรือท่วงท่าต่างๆของมาโยริกันสักเล็กน้อยนะครับ อย่างแรกเลยคือก้าวพริบตาครับ เป็นความสามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของพวกยมทูต2เลยก็คือฮิเรนเคียคุครับ เป็นการปล่อยพลังงานที่ขาทำให้สามารถเดินบนอากาศได้ ซึ่งเป็นความสามารถทั่วไปของยมทูตนั่นเองครับ ความสามารถต่อมามีชื่อว่านิคุชิบุกินะครับ เป็นการแทงตัวเองนะครับทำให้ร่างในกลายเป็นของเหลวสีเขียว เพื่อหลบหนีและก็ประกอบร่างขึ้นมาใหม่ ยามที่ได้รับอันตรายนั่นเอง ความสามารถต่อไปนะครับมีชื่อว่าจาบาระไคนะนะครับ เป็นการใช้แขนกลเนี่ยยื่นมือออกมาโจมตีศัตรูนั่นเอง ความสามารถต่อมาครับมีชื่อว่านิเซฮาดะครับ เป็นการสร้างแผ่นสีสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อคุมตัวเองในการล่องหน คล้ายๆกับความสามารถของนินจาในอนิเมะที่เราเคยเห็นนั่นเองครับ และอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่ยมทูตไม่ควรจะใช้ได้ แต่มาโยริเนี่ยกลับใช้ได้ก็คือกากันต้าครับ เป็นการใช้พลังวิญญาณสร้างช่องมิติจนสามารถข้ามไปยังอีกโลกหนึ่งได้ ความสามารถต่อมาจะเป็นความสามารถที่เกี่ยวข้องกับดาบฟันวิญญาณนะครับ อย่างแรกเลยคือคอนจิกิอาจิโซงิจิโซครับ หรือว่าอาจิโซงิจิโซสีทองนั่นเอง เป็นการปลดปล่อยบังไคจะปรากฏตัวของทารกอาจิโซงิจิโซขึ้นมาครับ แล้วก็จะกระจายพิษเนี่ยไปบริเวณรอบๆนะครับ โดยพิษนี้จะสร้างจากเลือดมายูรินั่นเอง และก็ความสามารถสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดเพียงเล็กน้อยก็คือคอนจิกิอาจิโซงิจิโซมาไตฟูอินโชไตนะครับ เป็นบังไคฉบับแก้ไขนะครับ เพื่อใช้ในการปราบศัตรูอย่างเพอริดาพันจานั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอยติดตามได้ในสงครามเลือดพันปี part 3ที่จะ on air เร็วๆนี้นั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของมาโยรินะครับ ต่อไปเราไปดูมาโยริภายในเกมกันดีกว่า ว่าจะมีคุณสมบัติ skill หรือความสามารถอะไรบ้างไปครับ และนั่นก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของคุโรสึจิมายูรินะครับ และงั้นเรามาดูมายูริภายในเกม Bleach Soul Reaper กันดีกว่า มายูริภายในเกม Bleach Soul Reaper นะครับ ถูกจัดให้เป็นตัวละครสาย support class SSR บวกนะครับ แต่เป็นตัวละคร SSR บวกระดับปกติ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถปั้นได้ช่วงต้นเกม และถ้าใครโชคดีทำขึ้น 7 ดาวได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งยาวๆได้เลยนะครับ ถามว่าทำไมตัว support ถึงเป็นตัวแท้งยาวๆ บอกเลยว่ามายูริเนี่ยเป็นแท้งที่ติด meta นะครับ เรามาดู skill ของมายูริกันดีกว่า skill หลักของมายูรินะครับ อันนี้ควรจะเป็นมายูริที่ยังไม่ปลดปล่อย4ดาวนะ แต่ถ้าปลด4ดาวจะได้ skill passive ขึ้นมาด้วย แต่ว่าเราจะมาดู skill กันก่อนดีกว่า skill แรกคือเป็น skill โจมตีปกตินะครับ พิษระเบิดชีวะนะครับ สร้างความเสียหาย 110% นะครับ ของพลังโจมตีบวกกับ 10 แก่ศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ แล้วก็ถ้าเราโจมตีเนี่ยจะสร้างตาสัญลักษณ์บนตัวของเป้าหมาย ถ้ามาโยริโจมตีตัวที่มีตาสัญลักษณ์เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมถึง 30% เลยนะครับ
面白い能力だよ。興味をそそられる。なめるんじゃないよ。
ต่อมาเขาจะเป็น Ultimate Skill นะครับ ยาทดลองครับ ก็คือจะสร้างความเสียหาย 145% ของพลังโจมตีบวก 5 นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยที่โดนติดสถานะพิษ โดยจะสร้างความเสียหายถึง 45% ของพลังโจมตีเป็นเวลา 3 turn นะครับ และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 3 ครั้ง คำว่าซ้อนทับได้แสดงว่า damage ก็ต้องทบไปอีกนะครับ ค่าซ้อนทับ 3 ครั้ง damage ก็ต้องคูณ 3 แล้วก็ค่าโดน skill เนี่ยอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะลดลงไปด้วยถึง 40% นั่นเอง
かきむしれ足そぎ地蔵。かきむしれ足そぎ地蔵。
แล้วมาดูที่ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ทำให้ตัวมาโยริเนี่ยติด meta แล้วก็เป็นแทงถึกตายยากนั่นเอง skill นี้คือ skill passive ครับ ชื่อว่านิคิชิบุกินะครับ จะสามารถชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ด้วยพลังชีวิต 40.1% โดยสามารถใช้ได้ครั้งเดียวแค่ในการต่อสู้นะครับ นี่คือช่วงที่ยังไม่ปลดปล่อยดาบนั่นเอง แล้วเรามาดูมาโยริในตอนปลดปล่อยดาบขั้นบังไคกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมี skill อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
どいつもこいつもピーピーとうるさいことだよ。挽回。金色足そぎ地蔵。
ครับ นี่ก็จะเป็นภาพของมายุริหลังจากการปลดปล่อยดาบแล้วนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่ามายุริเนี่ยจะเปลี่ยนไปถือเป็นดาบขั้นชิไคแทนนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่ามี skill อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือพัฒนาไปเป็น skill อะไรบ้าง เริ่มต้นที่ skill ปกติครับ ยังคงเป็น skill พิษระเบิดชีวะเช่นเดิมนะครับ แต่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 120% ของพลังโจมตี บวก 610 แก่ศัตรู 1 เป้าหมาย และยังสร้างตาสัญลักษณ์บนตัวของศัตรู ก็คือตาสัญลักษณ์เนี่ยค่ามาโยริไปโจมตีก็จะเพิ่ม damage 40% นะครับ และก็พิเศษมากๆเลยครับ เมื่อปลดดาบแล้วเนี่ยศัตรูยังติดพิษด้วยนะครับ โดยพิษจะสร้างความเสียหาย 25% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายนั่นเอง
なめるんじゃないよ。なめるんじゃないよ。
ต่อมาครับก็คือ Ultimate Skill ครับ อาจิโซงิจิโซทองคำนะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ 155% ของพลังโจมตี บวก 305 ให้กับศัตรูทั้งหมดครับ ทำให้เป้าหมายติดพิษ แล้วก็สร้างความเสียหายถึง 60% นะครับ ของพลังโจมตีเป็นเวลา 3 turn โดยพิษสามารถซ้อนทับกันได้ถึง 3 ชั้นครับ พร้อมกับเอฟเฟกต์นะครับ ลดอัตราการฟื้นฟูของเป้าหมายลงอีกถึง 50% นั่นเองครับ
金色足そぎ地蔵。
แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับนิคุชิบุกินะครับหรือว่าเป็น skill passive ครับหลังจากปลดปล่อยดาบเนี่ยทำให้สามารถชูชีวิตตัวเองด้วยพลังชีวิตถึง 46% แล้วก็สามารถชูชีวิตตัวเองได้ถึง 2 ครั้งนะครับแล้วก็หากในทีมเนี่ยมีเนมอยู่ด้วยเนี่ยเมื่อใช้ skill โจมตีจะเพิ่มความเสียหายขึ้นถึง 16.1% นั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็น skill คร่าวๆของมายูริหลังจากปลดปล่อยดาบแล้วนะครับงั้นเราไปลองใช้มายูริในการ PVP กันดูดีกว่า เราก็จะไปที่ เซเลเทดูเอลเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็จะเป็น line up ของทีมนะครับแต่เนื่องจากเราจะให้มาโยริเนี่ยมี damage ที่แรงขึ้น เราจะเพิ่มน้องเนมเข้าไปในทีมด้วยแทนอุคิทาเกะแล้วกัน
これが本体。
มาเริ่มจับคู่เลยดีกว่าครับเราจะมาเล่นกันสัก3แมตช์เหมือนเดิม มาครับแมตช์แรกครับ
偉そうな口を聞くんじゃないよ。
ยินกับซุยฟงฝั่งนั้นระดับขึ้นกรอบทองแล้วนะเรามาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงดี ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องฆ่ายินหรือซุยฟงก่อนนะครับ และซุยฟงเราไวกว่านะโอ้โห
終わりだ。
โดนตัดเกตนะ แบบนี้แย่อยู่ เก็บ stack มาครับ
追い込まれる気分は。
เราเก็บ พลังวิญญาณไว้ก่อนนะเพราะว่าไงเราก็ใช้พลังวิญญาณไม่ได้แล้ว มาดูกันว่าเราจะรับการโจมตีของฝั่งนั้นได้มากแค่ไหน
追い込まれる気分は。
ยังไม่ปลดดาบนะ ถ้าปลดดาบแล้วเนี่ยซาจินจะมีโอกาสสตันด้วยนะครับ ไปครับน้องเนม
はい、参り様。
มาครับ บังไข่ แล้วต่อด้วยบังไข่อีกรอบหนึ่งครับ น่าจะตายนะ เห็นไหมตายแล้วหนึ่งแล้วก็งินเก็บงานครับ
神死にの刃。
stack พิษมายุริเนี่ยถ้าซ้อนทับ3 stack เนี่ยจะโจมตีแรงมากนะครับ นะครับอิชินปลดดาบไปด้วย น้องเนมล่วงไปแล้ว
任せました。
เราปะโหเป้าโนนฮะก็ปลดดาบนะ เรียบร้อยอันนี้ผมต้องใช้งินในการปิดงานนะ มาดูกัน
神死にの刃。
ปุ้ม
武闘。
เรียบร้อยครับชนะแมตช์แรกไปแล้ว แมตช์ที่2ครับ โกะขาวโกะขาวที่เป็นตัวที่ติด meta นะแค่ปั้นขึ้น4ดาวปลดดาบก็สามารถเล่นได้แล้วแต่คือค่า3ดาวแล้วก็ยังไม่ปลดดาบก็คือยังไม่ได้เป็นตัวที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้น จิ้มไป ตูบ ตายหนึ่งไม่มีเกรดเลยนะโดนฝั่งนั้นลดเกรดมาเลย
追い込まれる気分は。
ไปเก็บเกรดนะ มายูริฝั่งนั้นก็ฟื้นได้นะ แต่ถ้ายังไม่ปลดปล่อยดาบ มายูริจะสามารถฟื้นคืนชีพได้แค่ครั้งเดียว และอันติมาครับ ติดพิษ
追い込まれる気分は。
そう簡単にはいくまい。
ไปครับ น้องเนม โชว์ศักยภาพหน่อย
参り様。
คือเขาเป็นการต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้ระยะสั้นๆเนี่ย มายูริจะไม่ค่อยแสดง damage มากนะ เพราะมันต้องเป็นการต่อสู้แบบว่ายืดเยื้อหน่อย แล้วเขายืนนานๆ แล้วปล่อย stack พิษ3 stack เนี่ยคือแรงมากนะบอกเลย
神死にの刃、武闘。
น่าจะชนะแล้วนะแมตช์นี้ ครับ เก็บได้หรือเปล่า เรียบร้อย ไปดูแมตช์สุดท้ายกันเลยครับ และนี่ก็เป็นแมตช์สุดท้ายครับ 7 ดาวนะ ยิน 7 ดาว ซุยฟง 7 ดาว เบียคุยะ บังไคด้วย น่าต้องฆ่ายินกับซุยฟงกันนะ คือเกมนี้คือดาวเยอะมันได้เปรียบมากกว่านะ ถึงจะเป็นตัวละคร SSR ปกติอะ แต่ค่าดาวเยอะคือควรระวังไว้ก่อน ทีมมาครับ ผมอยากเก็บซุยฟงนะ ก็เลยไม่ติดนะครับ ติดพิษนะครับ
追い込まれる
ถ้าฝั่งนั้นติดพิษนะ ยินเราจะตีแรงขึ้นนะ
神死にの
อันติยินนะครับ ติดพิษตุ้ม
武闘。
300,000 นะ เป้าลงนะคือโดนไปแค่ 200,000 นะ แต่ยินโดน 300,000 เลย มาดู ต้องรอดูว่าเราจะรอดจากเซมโบซากุระกับยินฝั่งนั้นได้ไหมนะ
千本桜影
โอ้เจ็บหนักอยู่
届いとらん。
คือเขาจะฆ่าแค่ตัวเดียว เขาจะฆ่ายินเรา หรือว่าเขาจะฆ่าซุยฟงเรา โดนใบอันตินะ เบียคุยะติดพิษแล้วนะ งั้นให้ยินติดพิษไป 80 เกต 20 50 70 โอเคพอ ปึ๊บ เพิ่มบล็อกไป ตาย แล้วก็ น่าจะตายนะ เบียคุยะฝั่งนั้นแค่4ดาว เรียบร้อย ชนะละ ถือว่าตึงนะ แมตช์นี้ถือว่าตึงระดับหนึ่ง แต่ก็ฝั่งนั้นใช้ skill ไม่ค่อยดูพลังงานเท่าไหร่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิววันนี้ นี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบอะไร หรือว่าอยากจะรีวิวตัวละครอะไรเป็นตัวต่อไปก็สามารถบอกได้นะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยผมสามารถรีวิวทุกตัวละครได้เลยนะ แบบว่าถ้าตัวไหนรีวิวแล้วยังไม่มีปลดดาบเนี่ยผมสามารถไปรีวิวใน Soul Showdown ได้ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะรีวิวตัวละครที่เพื่อนๆสนใจในเวลาใกล้ๆกันต่อจากนี้ครับ ก็คอยติดตามกันได้สำหรับวันนี้ผมพลวีโทฮาดะขอบคุณครับ